เผยท่าเรืออาจใช้ไวเดอร์เฌอบวกเงินแลกวีระเทพร่วมทัพ ความเคลื่อนไหวดีลของวีระเทพป้อมพันธ์กับการท่าเรือ FC ยังไม่จบแบบง่ายๆ เมื่อมีรายงานมาว่ายอดทีมจากแพทสเตเดียมอาจจะเสนอเงินราว 10 ล้านบาทบวกกับวิลเลนไวเดอร์เฌอร์กองกลางวัย 22 ปี ที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของสตาฟโค้ชไปให้กับ Muangthong ยูไนเต็ดพิจารณา โดยยอดทีมจากฝั่งคลองเตยแต่ดูมิดฟิลด์วัยย่าง
จับ
27 ปีที่มีสถิติการจ่ายบอลเยอะมากที่สุดของลีกฤดูกาลที่ผ่านมา
มา ถึง
1,864 ครั้งของทัพกิเลนผยองอยู่ แต่คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหา เพราะจากข้อมูลค่อนข้างจะชัวร์ว่ามาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรก็อยากจะได้ห้องเครื่องรายนี้ ซึ่งเป็นที่ยืนยันแล้วว่าวีระเทพไม่น่าจะได้ไปเจลีกเพราะจากตำแหน่งของเขาในลีกแดนปาดีนักเตะญี่ปุ่นที่เล่นได้อยู่หลายคน
มี
นอกจากนี้ถ้าได้ย้ายไปการท่าเรือ FC จริงจะทำให้เขาได้เล่นรอบเพย์ออฟ AFC Champions League 2023-2024 ที่จะบุกไปเยือนเจ้อเจียงวันที่ 22 สิงหาคมนี้อีกด้วย ส่วนวิลเลียมไวเดอร์เฌอร์ต้องการโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง
ยัง
ซึ่งการได้ไป Muangthong ยูไนเต็ดอาจจะทำให้เขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามอุทัยธานี FC ก็เป็นอีกทีมที่ต้องการตัวเขามาช่วยลุยลีกสูงสุดในฤดูกาล 2023-2024 เหมือนกัน แต่จะเป็นรูปแบบการยืมตัวจากการท่าเรือ FC เป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล ลำพูนเปิดตัวศิโรจน์ ฉัตรทอง กองหน้าทีมชาติไทย ราชันคอขาวลำพูนวอริเออร์จัดการคว้าตัวศิโรจน์ ฉัตรทอง แนวรุกวัย 30 ปี เข้ามาเสริมทัพให้กับทีมลุยศึกลีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยฤดูกาลที่ผ่านมาปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทอง ลงเล่นให้กับนครราชสีมามาสด้า FC ทั้งหมด 29 นัด และสามารถทำได้ 2 ประตูกับ 4 แอสซิสต์โดยเจ้าตัวผ่านการค้าแข่งกับยอดทีมในเมืองไทยมากมาย นับตั้งแต่อุบล UMT ยูไนเต็ด Muangthong ยูไนเต็ด พีทีประจวบ FC บีจี ปทุมยูไนเต็ด เชียงรายยูไนเต็ด และนครราชสีมามาสด้า FC ทั้งยังมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนในปี
อีก ลุย
2016 และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในปี 2016